ครับสวัสดีครับผมสุชาติเพชรไทยนะครับ ปีนี้ก็ห้าสิบปีนะครับ ร่วมด้วยกลางหนึ่งศูนย์แปดครับกิจวัตรประจำวันของผมนะดูแลความเรียบร้อยภายในวัดเทพลีลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาเนี่ยผมก็จะทำการปิดเปิดประตูปิดประตู ตีสี่ผมก็จะมาเปิดหลังจากที่ผมเสร็จภารกิจจะมาช่วยเหลือ ทางเจ้าหน้าที่เขาทุกๆเหตุการณ์นะครับที่มันมีแจ้งเข้ามาครับจับงูโทรศัพท์ตกท่อช่วยเหลือน้องแมวรับข่าวสารทางศูนย์วิทยุร่วมด้วยด้วยครับอันนี้รถคู่ใจครับตอนนี้ที่พกไว้เป็นกล้องส่องเพื่อค้นหาน้องแมวในกรณีที่เขาไปอยู่ในช่องแคบแล้ว สายตาไม่สามารถที่จะมองเห็นได้เราก็จะใช้กล้องตัวนี้ครับ ด้วยความรู้ที่เราทำมาจากด้านเชือกแล้วเราก็มาประยุกต์ใช้ ทำเป็นบ่วงอิสระครับแล้วแมวจะไม่ได้รับบาดเจ็บนะครับ เพราะว่าเราใช้น้ำหนักตัวเขายกขึ้นมาเองช่วยได้หลายชีวิตมากครับที่ประทับใจมากที่สุดเลย เป็นเหตุการณ์น้ำท่วมเมื่อปีหกห้าไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยผู้สูงอายุออกมา มีคนแก่อายุแปดสิบกว่าอยู่ที่บ้านกับหลานติดต่อใครไม่ได้ ถนนถูกตัดขาดตรงนั้น ผ่าสายฝนเข้าไปครับลอดใต้สะพานไปน้ำก็ขึ้น ต้องต้องรีบเอาเอาคุณยายออกจากตรงนั้นให้ให้ได้อะอยากจะให้พี่น้องประชาชน ใช้ชีวิต ด้วยความปลอดภัยนะครับชีวิตจะได้น่าอยู่ และปลอดภัย